สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> วันนี้มาตกขั่วบนเจ้า เอาหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซนลง แดดฮ้อนขนาดเจ้า <laughs> มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า ยกเจ้า โอ๊ย ได้ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ขี้โคลนนักขนาดเจ้า น้ำใหม่ โอ๊ย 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 ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายสองตั๋วเจ้า แล้วก็ป๋าขาวป๊อกตั๋วนึ่ง ป๋าซิวขาวเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า แล้วก็ป๋าขาวเจ้า โอ๊ย เขย่าก็บ่ออก ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายตั๋วใหญ่เลยเจ้า ตกน้ำ <laughs> ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า สามตั๋วเจ้า นี่เจ้า ป๋าสร้อยข้างลายตั๋วงามๆ ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ๊ย อุ๊ย ป๋าหยังนี่เจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าสร้อยข้างลายทั้งนั้นเลยเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้า เอ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋าสลาดกับป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ๊ย ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า โอ๊ย โอ้ย ป๋าขาวตกไปแล้วเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายตั๋วนึ่งเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้หลายขนาดเลยเจ้า เป๋นเกิ่งกิโลปู้นเจ้า เนี่ยเจ้า ได้หลายขนาดเลยเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า ขี้โคลนนักขนาดเจ้า ว้าย ว้าย โอ้ย <laughs> ปลาตะเพียนเจ้า ปลาตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า <laughs> ปลาตะเพียนตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า ได้สองตั๋ว กระโดดไปตั๋วนึ่งเจ้า นี่เจ้า น้ำเจื้อไหลออกมาตั๋วปู้เจ้า แล้วก็ได้ปลาขาวแหมสองตั๋วเจ้า โอ้ย ตกน้ำ ปลาสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า ปลาขาวป๊อกสอง แล้วก็ปลาตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปวันนี้ก่อนเจ้า เพราะจ้าวป้าอิดขนาด แดดฮ้อน อากาศฮ้อนมากวันนี้ นี่เจ้า จ๋ำอยู่ข้างล่างนะเจ้า บรรยากาศเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า วันนี้ปิ๊กเจ๊าหน่อยเจ้า ได้ประมาณสัก 2 โลเจ้า ได้บ่ปอนัก นี่เจ้า ได้ป๋าตั๋วงามๆ เลยเจ้า ป๋าตะเพียน โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า <laughs> วันนี้ก็บ่ปอม่วนเจ้า แต่ก็ได้อยู่เจ้า นี่เจ้า ได้สัก 2 โล ก็ถือว่าได้อยู่ อิดขนาดเลยเจ้า จ้าวป้าบ่ค่อยได้ไปตกจ๋ำเมินแล้วก็เลยบ่ค่อยมีแฮง <laughs> ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามหื้อจ้าวป้าตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย แล้วปะกั๋นใหม่เจ้า